กระต่ายผู้น่าสงสาร ใช่ไหมนนท์
หาอะไรกินอ่ะ
น่าสงสารมาก เหนื่อย เหนื่อยทุกวัน
เปาเปา เปาเปากินขนมไหม
ไม่กินหรอก ดูดิ หน้าก็มึนจัด ฮะ
ฮะตัวเหนื่อยมากแล้วเนี่ย ขอนอนพักได้ปะ
ไม่ได้ฉันจะไม่ให้เจ้านอนนางเป่า
ทำไมล่ะ เมื่อกี้แกก็ควรค่านะ ก็หนักมากเลยดูสิฉันต้องมาหอบหอบหอบให้อย่างนี้นะ ทีหลังเจ้ามนุษย์อย่ากวนข้าเพราะฉะนั้นอยู่ห่างไกลได้มากที่สุดนะ
ข้าจะไม่มีวันอยู่ใกล้เจ้า ฉันจะกระเมือบเจ้า ดูแววตาของเจ้าสิ
แววตาของข้ามันแล้วไงล่ะ แววตาใครๆก็ชอบข้าไหมล่ะ ข้าหล่อไหมล่ะ ประเด็นคือข้าอยากมีเมียน่ะ ทำไมเจ้าเลี้ยงข้าแค่ตัวเดียวไม่ยุติธรรมเลย
จะมาว่าแบบนี้ไม่ได้นะ ข้าจะฆ่าเจ้า <laughs> ฆ่าเจ้า จะฆ่าเจ้าเจ้ากระต่ายน้อยข้าจะฆ่าเจ้าข้าจะฆ่าเจ้ายอมจำนนดูนี้
ข้าไม่ยอมเจ้าหรอกแต่เจ้ามันดื้อดื้อลงไงดื้อลงไงมัน มากๆเนาะเนี่ยนะ ข้าไม่เล่นกับเจ้าแล้วเจ้ามันชอบแกล้งข้าน่ะ